สำหรับหัวข้อที่เราจะมาพูดกันวันนี้นะคะ ก็คือในเรื่องของการแทรกและการปรับแต่งรูปร่างหรือ shape นั่นเองค่ะ แล้วก็จะพูดถึงในส่วนของ WordArt ไปด้วยในตัวเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนค่ะว่ารูปร่างหรือ shape คืออะไรค่ะ รูปร่างหรือ shape คือวัตถุชนิดหนึ่งที่สามารถนำมาตกแต่งสไลด์ให้ดูดีน่าสนใจเพิ่มขึ้นได้ ซึ่งอาจจะมีในลักษณะเป็นรูปทรงเรขาคณิต ลายเส้นโค้งนะคะ เส้นตรงหรือรูปร่างอื่นๆนะคะ ที่เราต้องการค่ะ เดี๋ยวเราไปดูหมวดหมู่กันนะคะ ว่ามีแบบไหนบ้าง ส่วนขั้นตอนในการสร้างไม่ยากเลยค่ะ ให้เราคลิกนะคะไปที่ Insert ค่ะ แล้วก็เลือกในส่วนของ Shape นะคะ จะแบ่งหมวดหมู่ในแต่ละแบบแต่ละประเภทไว้นะคะ เดี๋ยวขอยกตัวอย่างเป็น Basic Shape แล้วกันนะคะ ขอเป็นรูปหัวใจค่ะ คลิกที่รูปหัวใจนะคะ คลิกลากเมาส์ได้ตำแหน่งแล้วค่อยปล่อยเมาส์นั่นเองค่ะ ลากเมาส์เสร็จปุ๊บก็ลากรูปทรงตามที่ต้องการ แล้วก็จะได้รูปหัวใจแบบนี้นะคะ ถัดมาค่ะ ในกรณีที่เราต้องการปรับแต่งนะคะ รูปทรงที่สร้างไว้นะคะ เช่นต้องการปรับสีพื้น ต้องการปรับสีเส้น หรือต้องการใส่ลวดลาย เราสามารถทำได้ง่ายๆที่ Format ค่ะ เลือก Shape Fill แล้วก็เลือกสีใหม่ได้ตามต้องการนะคะ คลิกที่รูปหัวใจเลยนะคะ ไปที่ Format เลือก Shape Fill ยกตัวอย่างเราอยากได้เป็นสีแดงนะคะ เราก็ได้สีแดงเรียบร้อยแล้วค่ะ หากเราต้องการใส่รูปภาพเข้าไปในหัวใจนะคะ วิธีการก็ง่ายๆมากเลยค่ะ เราก็ไปที่ Shape Fill อีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็เลือก Picture ค่ะ แล้วเราก็เลือกแบบ Work Offline ไปเลยนะคะ เอาไฟล์จากที่เครื่องค่ะ คลิกปุ่ม Browse นะคะ แล้วก็เลือกรูป ยกตัวอย่างเอาเป็นรูป รูปไอคอนเอาเก่งแล้วกันนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้เลย เรียบร้อยแล้วค่ะ การแทรกรูปภาพเข้าไปใน Shape นะคะ ในกรณีที่เราต้องการปรับแต่งเส้นขอบรูปร่างนะคะ เราสามารถใช้ Shape Outline ได้ อ่า เราก็ไปที่ Format เหมือนเดิมค่ะ ไปที่ Shape Outline ถัดมาตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือก เลือกอะไรได้บ้าง เลือก Weight ความหนาของเส้นนะคะ ความหนาของเส้น แล้วก็เลือก dash ก็คือลักษณะของเส้น เช่นเราเอาเป็นจุดๆ ขีดๆ เนี่ยนะคะ ก็สามารถปรับเพิ่มได้ค่ะ ขอเส้นหนาๆนิดนึงนะคะ โอเค แล้วเราก็เลือกสีนิดนึงนะคะ ว่าเราอยากได้เป็นสีอะไร ก็คือสามารถตกแต่งได้ตามความต้องการค่ะ Weight คือกำหนดเส้นขอบนะคะ Dash คือกำหนดลักษณะของรูปร่างตามที่สาธิตให้ดูนะคะ ในกรณีที่เราต้องการปรับแต่งในลักษณะพิเศษค่ะ ให้กับรูปร่างของเรานะคะ สามารถปรับแต่งได้จากคำสั่ง Shape Style ของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็คลิกที่รูป Shape ของเราเช่นเดิมค่ะ เราก็สามารถปรับแต่ง Shape Style ก็คือตรงนี้นะคะ สามารถปรับแต่งเพิ่มเติมได้ก็คือเป็นชุดสีสำเร็จรูปของเรานั่นเองนะคะ ก็เลือกตามต้องการได้เลยค่ะ ในกรณีที่เราต้องการใส่ข้อความให้กับรูปร่างหรือ shape ของเรานะคะ ลองทดสอบดูถ้าคลิกเมาส์แล้วพิมพ์ไม่ได้ให้ใช้การคลิกขวาค่ะ แล้วก็เลือก Edit Text ค่ะ ยกตัวอย่างเราขอพิมพ์เป็นคำว่า PowerPoint นะคะอ่าที่เหลือเราจะปรับฟอนต์ปรับสีอะไรได้ตามต้องการของเราเลยที่เราเคยเรียนที่แท็บ Home นะคะโอเคค่ะ กลับมาสู่ Format เหมือนเดิมค่ะ การที่เรานะคะพิมพ์ข้อความเสร็จแล้วนะคะ หรือเปลี่ยนชุดสีต่างๆเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าเราอยากได้ฟอนต์ลักษณะใหม่ๆนะคะคำว่า PowerPoint เนี่ยสามารถเปลี่ยนในรูปแบบของ WordArt ได้ด้วยค่ะ การทำ WordArt ให้เป็นข้อความอักษรศิลป์ทำได้ยังไงค่ะ ก็คือให้เราคลุมนะคะไปที่ Format ค่ะ เลือกคำสั่ง WordArt Style ก็คือตรงนี้ค่ะ คือตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกรูปแบบหนึ่งแบบค่ะ ได้แล้วเรียบร้อย ก็คือฟอนต์ของเรา ตัวอักษรของเราก็จะเป็นในลักษณะตัวอักษรศิลป์เรียบร้อยแล้ว คลิกตามตำแหน่งที่เราต้องการได้เลยนะคะ หากเราต้องการสร้าง WordArt Style ใหม่เลยนะคะ การทำ WordArt Style ก็คือไปที่ Insert ค่ะ เลือก WordArt ค่ะ แล้วก็เลือกรูปแบบที่เราต้องการได้เลยนี่นะคะ ก็จะมีข้อความขึ้นมาว่า your text here ก็คือให้เราเนี่ยพิมพ์ text ข้อความที่นี่ค่ะ เราก็ใส่เป็นการใช้โปรโปรแกรมนะคะ PowerPoint อ่า นี่คือการใช้เนี่ยค่ะ ลักษณะของ WordArt ก็คือตัวอักษรศิลป์ที่มีลักษณะแปลกตาออกไปนะคะ ที่ทดแทนของการใช้ฟอนต์อังสนานิว คอเดียนิวนะคะ หรือที่ให้สารบัญแล้วก็จะได้ไฟใช้ WordArt Style ในรูปแบบที่สวยงามแบบนี้ค่ะเอาละค่ะ ในส่วนของการทำงานกับวัตถุ shape หรือ WordArt นะคะ ก็ใช้งานไม่ยากเลยนะคะ การออกแบบวัตถุของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบรูปร่าง หรือ shape หรือ WordArt นะคะ เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่มองว่าเป็นการออกแบบสไตล์ที่ให้ดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้น เราสามารถสร้างสรรค์รูปทรงนะคะ ที่ต้องการนำมาประกอบกับงานนำเสนอของเราได้อีกวิธีหนึ่งทำให้งานนำเสนอของเราเนี่ยดูตื่นเต้นน่าสนใจมากขึ้นแล้วค่ะ เดี๋ยวเราพบกับในหัวข้อถัดไปเลยนะคะสำหรับวันนี้หัวข้อนี้นะคะ ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ